ธันวา 2568 นะครับซึ่งตรงกับวันอังคารแรม 11 ค่ำเดือน 1 ปีมะเสงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่กองสลากประเทศไทยกำลังหมุนอยู่ในจึงมีกลุ่มดาวดังต่อไปนี้ครับตัวที่1คือดาวราหู
เลข8ค่ะ
อังคาร
เลข3ค่ะ
อาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
831อย่างน้อยต้องมา1ตัว
ค่ะ
เตรียมกระดาษปากกาครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวท่านผู้ชมฟังนะครับอาจารย์ก้อยครับถ้าดาวราหูเลข8มาจะมีดาวอะไรมาด้วยครับ
เลข8มาจับคู่ได้เป็น80 81 82 85 86และ89ค่ะ
ครับถ้าดาวอังคารเลข3มามีดาวอะไรมาด้วยครับ
เลข3มาจับคู่ได้เป็น31 32 35 36 38และ39ค่ะ
ถ้าดาวอาทิตย์เลข1มามีดาวอะไรมาด้วยครับ
เลข1มาจับคู่ได้เป็น14 15 16 17 18และ19ค่ะ
ครับ ขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะครับต้องบอกว่าเลขปลดหนี้มาก็เลยเคี้ยวระบบให้แล้วเหลือ3ตัวคุณก็เลือกเอา